อยู่ตรงทางเข้าแล้วอย่าหลงกับตีบอม <coughs> รอคิวรีวิวการ์ดคิวรีวิวการ์ดคิวรีวิวการ์ดดูตีบอมข้างในหน่อยฟูเช็คโอซีฟูเช็คโอซี
ระวังโดนฮุกนะ
นิกลุกนะตอนนี้จะมองเสา
คิวรีวิวการ์ด
ขอบ
คิวรีวิวการ์ดคิวรีวิวการ์ดคิวรีวิวการ์ดรอโอเคโอเค
ระวังเอนเกตแรกแหลก
โอซีแล้วมันโอซีแล้ว
ระวังเอนเกตแรกแหลกด้วยนะระวัง
โอเคโอเค
นิกลุกนะ
แบบเอนเกตกลางอะไรก็ได้ให้มัน
ระวังนะระวังระวังสนิกนะสนิกลุกนะ
อะไรนะวอกกี้
โอเคโอเค
อย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นเดี๋ยวทุกคนเดินเอาไว้นะเดินเอาไว้ผมจะอ้อมขึ้นทางนู้นเดี๋ยวเพิ่งผมขออ้อมขึ้นทางนู้น
เข้า
ตอนนี้เข้าตอนนี้เข้า
โอเคเธอสนิกกลับมาเธอสนิกกลับมาไม่มีสนิกแล้ว รอก่อนรอเขาทุกคนอยู่ข้างล่างแค่เฟิร์สเดินขึ้นมาแค่ทุกคนอยู่ข้างล่างแค่เฟิร์สเดินขึ้นมาคิดวิวการอย่าโดนฮุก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 กลัวจัดเลยว่ะใครอยู่ข้างหน้าให้ข่าวได้คิดวิวการหน่อย
พี่อยู่ข้างหน้า
วันนอนวางกูทีคิดวิวการคิดวิวการ
ไอ้ได้เยอะ
ไอ้บอสิก้ายิงคิวไปเรื่อยๆหน่อย
โอเคสนิกสนิกอยู่ข้างบนเลยนะถอย
อยู่ทาวเวอร์บอมอยู่ทาวเวอร์
โอเคโอเคโอเคสนิกสนิกกอล์ฟสกิลแล้วภูสเวตมาภูสเวตมา
ที่บิมแอบอยู่อีส
ฟังนะ
บอมเข้าบอมเข้าบอมเข้านาดิบอมเข้านาดิ
บอมเข้าบอมเข้า
สวย
สวนบอมเราสวน
รับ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 หน่อยรับหน่อยรับรับ
มาได้มาได้ชิวชิวชิว
บอมเข้าอีกบอมเข้าอีกดอกบอมเข้าอีกดอก
ระวัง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 เขาสองบอมฟังเฟิร์สเกตเฟิร์สเกตยืนในเทอรี่เซคันด์อยู่ข้างนอกเฟิร์สเกตยืนในเทอรี่ข้างนอก
น่าจะโอ
คิงซีซีอยู่ทางเสาคิงซีซีอยู่ทางเสา
คิวดับการ์หน่อยคิวดับการ์หน่อยเรา
บิมมันอยู่อีสเซิร์กเซาอะเซาอีสเซิร์กอีกทีนึง
โอเค
ในตัวเซิร์กนะ บิมสองคน
รับตีบอมรับตีบอมหน่อยรับตีบอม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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรับตีบอมไว้ใจเย็นใจเย็นเฟิร์สเกตอยู่ข้างในนะเซคันด์อยู่ข้างนอกรอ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 
นิกลุกน็อตอีท
ผมรีเมาส์นะคุณมด
คนหลุดให้ไปไหนอ่ะคนหลุดให้ไปไหน
คนหลุดไปเชซึมคิวการคิวการคิวการก่อนโรซานอยู่ที่นี่ป่ะโรซานอยู่เนาะโอเครอ
นาที ชิว
โอ้โหมันจะเล่นท่าส้นตีนหมาจัด
เอาบอมนวดได้เรื่อยๆนะครับ
ได้ได้
มันเป็นเซนส์อย่างเดียวตรงเนี้ยเซนส์
มันยืนอยู่ข้างหลังมันยืนทับกันไงมันรอผีไงเซคันด์อยู่ข้างล่างเลยเซคันด์อยู่ข้างล่างเลย
มันจะเอาเซนส์ออกอ้อมเว้ย
ใช่ใช่ใช่
สนิกน็อตอีทสนิกน็อตอีท
สนิกนะสนิกมองนะสนิกมองนะ
ตรง
เฟิร์สฟังก่อนฟังก่อนเฟิร์สเกตเฟิร์สเกตเดินมา east east over the wall นะ east east ไกลๆ over the wall ใน5 4 3 2 1 east over the wall โยนไปเลยโยนสกิลไปเลยไม่เป็นไร
เคาน์เตอร์นะ
แล้วกลับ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 
บิมมันแอบยาว
5 นาที
สนิกลุกสนิกลุก
สนิกมาแล้ว
ชาโลมันชาโลมันชาโลไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
แทงข้างหน้าระวังอย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมาหมดอย่าขึ้นมาหมดมันจะหลอกให้เราขึ้นมาหมดออกมาจากโชกออกมาจากโชกสเปซอยู่ข้างล่างเซคันด์ในเกตสเปซอยู่ข้างล่างเซคันด์ในเกตสเปซอยู่ข้างล่าง
บอมบิมอยู่เซาเทอร์ลีบอมบิมอยู่เซาเทอร์ลี
ไอ้สัตว์
กายกายเนี่ย3-4ตัว
ฟังเคลียร์การ์ดเคลียร์การ์ดฟังนะเคลียร์การ์ดแล้วเดี๋ยวเฟิร์สจะขยับมานิดนึงเคลียร์การ์ดเคลียร์การ์ดให้เราเคลียร์การ์ดให้เรา
บอมบิมยังอยู่เซาเทอร์ลี
สนิกลุกสนิกลุก
นี่นี่ไงเราเข้ามาเหยียบดิ
อย่ามาหมดฟังนะอย่ามาหมดขอแค่ first ขอแค่ first พอ
พร้อมลาก่อนพร้อมลาก่อนพร้อมมาเทิร์นเมาส์สนุกอยู่เข้าใจ
โอเคโอเค first gate first gate เดินมา first gate เดินมานี่แค่ first แค่ first นะ
เดี๋ยวเสียงหาย
ไอโคกิโนะขยับไปโคกิโนะไปเลยโคกิโนะไปเลย รอก่อนโอเคเคลียร์การ์ดเคลียร์การ์ดแค่ first อยู่ตรงนี้อย่าขึ้นมาหมดทำไมถึงอยู่บนนี้หมดเลยถอยมาถอยมาแค่ first แค่ first ขอคนแค่ first ใน gate ขอคนแค่ first ใน gate แล้วรอรับข้างล่างเอา
สั่งเป็นภาษาอังกฤษด้วยพี่
โยโย่ hold outside second ใน gate hold outside second ใน gate hold outside first come inside only first only first รอคิวรีวิวการ์ดคิวรีวิวการ์ด
เนี่ย
คิวรีวิวการ์ดไป
คิวหน่อยที่เบทเทิลเมาส์เนี่ยสองตัว
นี่กอมสเตล
สนิกมันลุกอยู่นะระวัง
บอมบิมมันอยู่ในเซิร์ฟนะ
โคกิโนะโคกิโนะลองไปรวบ fake ทีนึงโคกิโนะ
บอมบินอยู่ลึกนะครับ
นั่นแหละโคกิโนะระวังตายด้วย
ได้ได้ได้
โอเค
ดูอยู่ดูอยู่
first gate เดินมา first gate เดินมา first gate east deep 5 4
บอมบิมอยู่หลังเซิร์ฟบอมบิมอยู่หลังเซิร์ฟ
first gate east ข้างหน้าข้างหน้าแล้วกลับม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 า
ตัวรถที่หนึ่งตาย
แล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาไม่มีอะไรกลับมากลับมากลับมาไม่มีอะไรไม่มีอะไรชิว
เดมอนมันขึ้นเดมอนใช้เดมอนมันขึ้นโคตรเยอะ
เห็นแล้ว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 
เพียบ
แค่ first แค่ first เหมือนเดิมแค่ first ขยับมา
ตายเยอะตายเยอะ
แค่ first ขยับมานิดนึงแค่ first ขยับมานิดนึงแค่ first รอรอรอแค่ first แค่ first นะแค่ first นะรอรับที่ first หน่อย
จักมันเข้ามาในกลุ่มเรานะ
น็อตอีทเหมือนเดิม
บอมบิม
first gate ลุก east first gate เดินมา first gate east east first gate east 5 4 3 2 1 first gate east first gate east first gate east แล้วกลับมานะแล้วกลับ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  first gate กลับมา
อีก
รอรอรอโฮโฮโฮ
มีกาลาด้วยนะ
first gate เหมือนเดิม first gate เหมือนเดิมมันรู้มันนับไอ้ gate เราอยู่รอมาแล้วมาแล้วลอง
เฮ้ย
บอมบิมมา first gate step up มา
บิมบิมบิมแล้วบิมบอมไปแล้ว
มาว่าแล้วโอเคโอเค
มันอยู่ในเซิร์ฟกันนะ
โอเคแล้วเรา first gate มึงอาจจะรั่วหน่อยนะแต่ว่า
บอมบิมอยู่ตรงเท้า
ไอ้รวบรวบตัวรวบเล่นเล่นให้รวบ
บอมเข้า
บอมบอมบอม
บอมบอมบอม
first gate เดินมา first gate เดินมา first gate เดินมาเลย first gate north east east deep ไปเลยนะ5 4 3 2 1 east east first gate east แล้วเตรียมรับแล้วเตรียมรับแล้ว space แล้ว space แล้ว
แต่นี่ไงเกตนอนแล้ว
เตรียมรับ space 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 first gate กลับมา first gate กลับมารับ first gate กลับมาให้ได้นะทีวีข้างหน้ากลับมาเขาผีมั่วเขาผีมั่วเขาผีเขาผีเลี้ยวหลบกลับมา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 เขาผีเลี้ยวหลบกลับมากลับมา first gate กี่วิ first gate กี่วิ
นิกอยู่น็อตอีทลุก
10 วิ10 วิ
โอเคโอเค
มันชาโลแทงไปหนึ่ง
โอเคกลับมาข้างหน้ากลับมานะ
หลังไอซิเคิลบีมอยู่ทาวเวอร์นะนอนอีทระวัง
บีม tower นะ
บีมอยู่น็อตอีท
อุ้ย
สวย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 รอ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 ฟังนะฟังนะฟังนะฟังดีฟังดี
บีมเข้าบีมเข้า
ระวังนะเพื่อนหน่อยข้างหน้า
first gate look east เดินมา first gate east east 5 4 3 2 east on front ให้มี gate east on front east on front แล้วกลับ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 เตรียมนี่รอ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 นะต่อไปต่อไปบารามอนปาร์ตี้บารามอนปาร์ตี้เตรียมนะ รอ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 
มันเกต
บารามอนปาร์ตี้บารามอนปาร์ตี้ look east บารามอนปาร์ตี้ east 5 4 3 2 1บารามอนปาร์ตี้บารามอนปาร์ตี้บารามอนปาร์ตี้แล้วถอยแล้วถอยแล้วแล้วรอแล้วรอรอรอที่เตรียม
ถอย safe spot ถอยไปที่ safe spot
มันมาแล้วมันมาแล้วเตรียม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 รับแล้วรับแล้วรับแล้วรับ walk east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  look east look east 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 on the front in 5 4 3
บอมอยู่หลังเซิร์ฟอีท
east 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 hit the east on the front หนึ่งวิโซนโซนแล้วโซนแล้วเข้ามาแล้วฟูเช็ค OC เลยฟูเช็ค OC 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 ผมอยู่ข้างหลังดูผมหน่อยแทงไปดูข้างหน้าฟูเช็ค OC ฟูเช็ค OC
มันอยู่ตรงโชคให้เอาเรา
โอเคโอเคฟูเช็คโอซีฟูเช็คโอซีฟูเช็คโอซี
มันดินมาแล้วนะ
ฟูเช็คโอซีฟูเช็คโอซี
รอดรอดรอด
ตีสามของใครนะตีสามของใคร
อยู่ในไฟแล้ว
พี่
เดี๋ยวไซมาตีสามของใครพี่หยก
พี่
เดี๋ยวฟังผมนะพาเชลปาร์ตี้ด้วยเดี๋ยวให้พาเชลปาร์ตี้เฟกอย่ายิงหัวฉีดนะเดินไซมาฟูเช็คโอซีระวังบอมนะมันอยู่ฝั่งตรงข้ามหมดเลยใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่ทุบอยู่
โอเครอ
เก็บประมอจะเบานะ
นิดนึงโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอโอเคฟังนะฟังนะโอลี่เอสคาปาร์ตี้นะอีสดิฟ5 4 3 2อีสตรงเซดิกตรงเซดิกที่ให้เราเจรั่วมาแล้วถอยแล้วถอยแล้วถอยมาแล้วถอยมาแล้วถอยมาเราก่อนนะเตรียมเราข้างหน้าให้ตีบอมเรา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 ตีบอม
ยังมีตัวทุบอยู่
เราตีบอมเราตีบอมไปนะทีนี้เตรียม
สวนมันจะสวนมันจะสวน
เตรียมรับหน้ารับหน้าสวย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 เฟยเกตแทงข้างหน้า5 4 3 2 1เฟยเกตตกชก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 แล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วมา
แป๊บนึงโลคัสหมดโลคัสหมด
โอเคโอเครอรีโหลดรีโหลดโลคัสถอยถอยถอยก่อนรีโหลดโลคัสรีโหลดโลคัสแทงเตรียมเซตอัพนะแทงเตรียมแทงเตรียม
5 วิเล่นต่อได้5 วิเล่นต่อได้
5 วิรอก่อนรอก่อนขอรอคูดาวรอคูดาวโลคัสก่อนนะมันยืนทางไหนบ้างอ่ะโซนเซนมันยืนแบบไหนมันยืนเลเยอร์ไหน
โซนอยู่นอโซน
สองจอเลยสองจอจากโชค
เซนอยู่นอมันผสมกัน
รับตีวอกกี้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 
รับมาแล้วรับมาแล้วครับ
รับมารับมารับมา
โซนอยู่
เฟิร์สเกตเฟิร์สเกตลูกเสาแสดงว่าเฟิร์สเกตลูกเสาเฟิร์สเกตเสาอีดิฟเฟิร์สเกตเสาอีดิฟ5 4 3 2เฟิร์สเกตเสาดิฟ
เข้าเข้าเข้าอีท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 
สวยสวยแล้วกลับมาแล้วเฟิร์สเกตกลับมาแล้วเฟิร์สเกตกลับมาสวยสวยสวยรอบ
ลอมเลย
รอโอเคกลับมากลับมากลับมาเราข้างหน้าบาโอเคดูแลบาลามอสปาร์ตี้เตรียมนะบาลามอสปาร์ตี้รอบาลามอสปาร์ตี้ลูกอีส5 4 3 2 1บาลามอสปาร์ตี้ตรงอีสบาลามอสปาร์ตี้ตรงอีสบาลามอสปาร์ตี้ตรงอีสสวยสวยสวยแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาฮิวข้างหน้าด้วยฮิวข้างหน้าด้วยรอเตรียมรับตี้วอกกี้เตรียมรับตี้วอกกี้
เสาจะเข้าเสาจะเข้า
โอเคเสากลับมาอย่าไปติดแคป
บอมบิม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 
บอมอีทริมน้ำ
เฟิร์สเกตเฟิร์สเกตอีดิฟ5 4 3 2 1เฟิร์สเกตอีสเฟิร์สเกตอีสเฟิร์สเกตอีสเฟิร์สเกตออนอีสเฟิร์สเกตออนอีสแล้วกลับมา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 โอเคแทงรอ
เข้าบอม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 เข้า
ลูกสวิตรอลูกสวิตไม่ได้ไม่ทันไม่ทันถอยมาอย่าไปลึกเกินอย่าไปลึกเกินสวนให้ไม่ได้อย่าไปลึกเกิน
ปาราบอสผมรีเมาส์นะโคพันไม่ได้
รอฮิวอัพขึ้นมาฮิวอัพขึ้นมา
รีโหลดเราคัด5 วิ
รีโหลดโลคันนะมันยืนเลเยอร์ไหนวะไม่อยากเห็นมากเลย
มันอยู่หลังไฮเอาไปอีกตัวที่ตีไฮเอามีไม่กี่ตัว
รอโฮไว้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 นะเลเยอร์ขวา
คนตีไฮเอาซ้ายซ้ายซ้ายเซาน่าจะเป็น
อ๋อมันล้อมโชกนี่หว่า
ที่บิมบอมอยู่ที่บิมบอมอยู่
โอเคฟังบอกกี้รอแทงสวนให้หน่อยนะแค่เฟิร์สไอเกตแค่ทีเอสคาทีเอสคาทีเอสคาข้ามมาแค่ตีรอก่อนรอก่อนเพิ่งอย่าเพิ่งโอเค
บอมบิมอยู่นอ
แทงอย่าเกาะไอตรงทางนอนอีให้ขอสเปซให้ผมหน่อยโอเคเฟิร์สไอคาปาร์ตี้ไอคาปาร์ตี้เดินเข้ามาทางขวาบนไอคาปาร์ตี้เดินเข้ามาทางขวากระจายกระจายแล้วเดินมาแล้วกระจายโอเครับหน้าแล้วข้างหน้าไอคาปาร์ตี้ลุกอีดิฟ5 4 3 2 1ไอคาปาร์ตี้ตรงอีและสเปซทางนอนและสเปซไว้และสเปซไว้แทงขยับมาแทงขยับเข้า มาแทงขยับเข้ามาแทงขยับเข้ามาแทงขยับเข้ามา
บอมอยู่นอดีนะ
คนทางขวาหน่อยคนทางขวาหน่อยขยับเข้ามาแทงขยับเข้ามานะเฟิร์สเกตอีกรอบหนึ่งรอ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 วอกกี้เล่นเลยวอกกี้เล่นเลยเทคสเปซทางขวาไว้เฟิร์สเกตเฟิร์สเกตเตรียมนะเฟิร์สเกตรอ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 
5 วิ5 วิ
เฟิร์สรอรอรับรอรับนะเฟิร์สเกตลุกอีสเฟิร์สเกตเดินอีสดิฟตรงไฮเอาเลยอีสดิฟตรงไฮเอาเลย5 4 3 2เฟิร์สเกตอีดิฟตรงไฮเอาเฟิร์สเกตอีดิฟตรงไฮเอาไปเลยสวยแล้วสเปซแล้วสเปซแล้วสเปซสเปซมาทางซ้ายกลับมาทางซ้ายแล้วสเปซรอไว้รอไว้รอไว้เมื่อกี้จะแทง
สนิก
บอมอยู่ริมน้ำทั้งคู่เลย
อยู่ริมน้ำโอเคโอเคระวังนะบอม
อีไทเอา
โอเคแทงโอเคแทงแทงแทงวอล์กอิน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 แทงวอล์ก
บอมเข้าบอมเข้า
เสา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 เดินมาเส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 าอีดีห้า
ยาด้วย
4 3 2 1เสาอีดอนฟอนฮิเสาอีดอนฟอนฮิทุกอย่างออนฟอนฮิทุกอย่างออนฟอน
เตรียมกระดกยา
สวยสวยสวยเดินข้ามมาแล้วเดินข้ามมาแล้วเดินข้ามมาแล้วเดินข้ามมาเซนสปอร์ต
ข้ามอยู่ที่โชค
เฟิร์เกต
ยาอยู่ที่โชค
4 3 2 1เฟิร์เกตอีสเฟิร์เกตอีสข้างบนบนริมแม่น้ำข้างบนบนริมข้างบนเดินอีสมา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 ดูนอนอีสเหยียบข้ามมา
โซนอยู่เสาโซนอยู่เสา
15 วิเดินอีสมาเดินอีสมาแล้วสเปซเทคสเปซดูตรงไฮเอาดูตรงไฮเอาระวังนะเขาอยู่ทางน็อตไฮเอาเขาอยู่ทางน็อตไฮเอาลูกเสาลูกเสาในเราเสาในเราตรงจักตรงจักเราเลยนะ5
วางเซนน็อต
4 3 2 1ตรงไฮเอาทุกคนตรงไฮเอาทุกคนตรงไฮเอาที่ตรงไฮเอาที่ตรงไฮเอาตรงไฮเอาตรงไฮเอาเอเกตตรงไฮเอาเอเกตแล้วสเปซเสาแล้วสเปซลงเสา
อีทเข้า
สเปซลงเสาเหยียบเสามาเดินเสามาเบรกเสาเบรกเสาดันเดมทูเสา
เข้า
เอาบีมเสาบีมเสาบีมสอง
เดินเสามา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 
บอมยังอยู่อี
เดินเสามาเดินเสามาโอเค QW QW เดินเสามาเดินเสามาเดินเสามาอย่าขาชกเดินเสามาเดินเสามาลูกน็อตสเปซเหยียบในมันได้ป่ะสเปซในมันสเปซในมันสเปซในมันสเปซดูตรงไฮเอาทุกคนดูตรงไฮเอา10 วิ10 วิตรงไฮเอา10 วิ10 วิตรงไฮเอานะตรงไฮเอา10 วิแทงเข้าไปแทงไป10 วิตรงไฮเอาได้5 4 3 2 1ตรงไฮเอาเน่าตรงไฮเอาเน่าคิดทุกอย่างตรงแล้วสวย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 แล้วสเปซนอนสเปซนอนเวสสเปซสเปซสเปซเวสสเปซ
น็อต
สเปซซ้ายสเปซขวา
มาเริ่มใคร
เดินเวสเดินเวสเดินเวส